คือมันก็จะมีหลายหลายเรื่องที่แบบเกิดขึ้นแบบโดยมันไม่ออกไปเพื่อนผมเงี้ยโดน เดินเพื่อนผู้หญิงเดินอยู่ริมถนนมีคนปาไข่ใส่หน้า3 ครั้งคนเดียวกันโดน2-3 ครั้งเนี่ยหน้าประตูข้างหน้าเนี่ยตรงสามย่านอะไรเงี้ย ก็มันก็มีเกิดขึ้นถาปัดจน เมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้วเด็กถาปัดต้องจับโจรเอง
นายธนัทหล่อวินิตนันท์นักศึกษาปีที่ 3 หลักสูตรนานาชาติคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวถึงปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นที่ตอนนี้นักศึกษาต่างหวั่นวิตกเพราะเกิดเหตุไม่เว้นแต่ละวันแต่ละครั้งไม่สามารถจับกุมผู้กระทำผิดมาลงโทษได้รวมถึงปัญหาการดูแลระบบรักษาความปลอดภัยที่ยังไม่มีความเข้มงวดเพียงพอนำมาซึ่งเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นครับ
จะมีการตรวจตาดีกว่านี้หน่อยคือถามว่าคืออย่างทุกวันเนี้ย รถทุกคันที่เข้าจุฬาจะต้องมีการแลกบัตร ถามว่ามันไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยไม่ใช่เรื่องลำบากของแต่ละคนเลยแต่ขณะเดียวกันฝั่งนู้นมีฝั่งนี้ไม่มีรถเข้ามาฝั่งนี้ไม่มีแลกบัตรอะไรเงี้ยคือฝั่งนี้เล็กกว่าก็ใช่แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่า เรื่อง security มันจะต้องน้อยกว่าอะไรเงี้ย
ไม่ต่างจากนายพัฒน์เมธาเกื้อกูลและนางสาวพวงทองทิพย์รัตนอุดมสุขนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะนิติศาสตร์ที่บอกว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นกับเพื่อนมาแล้วหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นโจรโรคจิตเปิดของลับให้ดูที่ลานจอดรถชั่วคราวโจรกระชากกระเป๋าทำร้ายร่างกายบริเวณด้านข้างทางไปยูเซ็นเตอร์และด้านหน้าเส้นพญาไทรวมถึงอยากฝากให้มหาวิทยาลัยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับพนักงานรักษาความปลอดภัยที่บางครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นกลับไม่ได้สนใจหรือช่วยเหลือนักศึกษาเท่าที่ควร
ลานจอดรถข้างๆนี่เลยข้างคณะที่มันเป็นแบบ
อ๋อ ไอ้ตรงตึกร้าง
ริมถนนเข้าไปอะค่ะที่มันแต่ก่อนมันเป็นตึกอะค่ะตอนนี้เขาทุบไปแล้วตรงนี้ก็แบบเวลาเพื่อนไปเอารถอย่างเงี้ยก็จะแบบเจอโดนเหมือนกันแล้วก็ทางป้ายรถเมล์ตรงสามย่านตรงที่มันจะเป็นทางโค้งเลี้ยวซ้ายมาตรงนั้นเขาก็บอกว่าจะแบบมีคุณลุงแก่ๆแบบ
อืม อืม ใช่
ทำตัวเฉยๆเหมือนธรรมดาแต่แบบ
แถวจามสแควร์ก็จะมีเหมือนกัน
แต่ว่าก็คือโชว์อะไรแบบเนี้ย
อันนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นด้านหน้าป้ายรถเมล์จะมากเป็นพิเศษ ทางแก้อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้มีก็คือแบบว่าจุฬาน่าจะจัดรถรับส่งเด็กช่วงแบบกลางคืนให้มันมากกว่านี้ครับคือตอนนี้ก็มีอยู่สายหนึ่งก็คือจากจามเก้าไปลงมาบุญครองอะครับแต่ว่าแถวนี้ก็คือยังขาดแคลนอยู่ก็คือว่าจาก จามเก้ามาใต้ดินหรือแบบอะไรเงี้ยครับ ก็คือถ้าเกิดมีส่วนนี้
เราก็จะมีแค่เฉพาะ เนี่ย
จากการสำรวจบริเวณโดยรอบของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพบว่ามีจุดเสี่ยงและจุดล่อตาให้คนร้ายลงมือก่อเหตุทั้งหมด 4 จุดประกอบด้วยบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเส้นถนนพญาไทที่ไม่มีไฟส่องสว่างทั้งสองฝั่งบริเวณทางไปยูเซ็นเตอร์ถึงแม้จะมีไฟส่องสว่างแต่นักศึกษายังบอกว่ามีเหตุเกิดเยอะบริเวณด้านหลังมหาวิทยาลัยฝั่งตะวันออกหลังถนนอารีดูนังมีไฟส่องสว่างเพียงบางช่วงมักมีรถทัวร์และรถแท็กซี่จอดเรียงรายอยู่เป็นจำนวนมากและหลังคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ บริเวณด้านหลังของมหาวิทยาลัยครับช่วงระหว่างคณะวิทยาศาสตร์การกีฬายังเป็นอีกหนึ่งจุดเสี่ยงครับเพราะว่าตรงจุดนี้ไม่มีไฟส่องสว่างเพียงพอครับมีเพียงแต่ไฟจากการก่อสร้างอาคารเพียงเท่านี้ฮะซึ่งตรงบริเวณตรงนี้เองฮะถ้าเกิดประมาณหลัง4 ทุ่มขึ้นไปจะเป็นจุดเสี่ยงต่อนักศึกษาและคนที่ใช้เส้นทางตรงจุดนี้เป็นอย่างมากครับ รองศาสตราจารย์ดร.บัญชาชนพิรมผอ.ศูนย์รักษาความปลอดภัยและการจราจรของมหาวิทยาลัยบอกว่าปัจจุบันมหาวิทยาลัยมีจำนวนรปภ. 300 คนการทำงานจะแบ่งมหาวิทยาลัยออกเป็น2ฝั่งโดยมีถนนพญาไทขั้นคือฝั่งตะวันออกบริเวณคณะวิทยาศาสตร์และฝั่งตะวันตกตรงคณะนิเทศศาสตร์ทั้งสองฝั่งจะแบ่งรปภ.ประจำจุดรปภ.สายตรวจและระดับหัวหน้าที่ปล่อยแถวและอบรมรปภ.ทั้งหมดซึ่งรปภ.จะขี่รถจักรยานยนต์ออกตรวจรอบมหาวิทยาลัย 45 นาทีต่อ1ครั้งและยังมีกล้องวงจรปิดทั่วมหาวิทยาลัยอีกนับร้อยตัว
มันไม่ค่อยเกิดเหตุนะจริงๆอ่ะ
อืม
มันคล้ายๆผมว่ามันเกิดเหตุแล้วอาจจะไม่พูดหรืออะไรกันเงี้ยก็เป็นไปได้แต่พอถึงเวลาว่าพอพูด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 ก็เลยดูเยอะครับผม
อืม ครับ
แต่ผมเท่าที่ทำประวัติของเราเนี่ยหรือก็เช็คกับโรงพักเนี่ยสถิติการเกิดอย่างเงี้ยน้อย
อืมครับ
ในมหาวิทยาลัยยังเยอะกว่านะคือพวกตามโรงอาหารนะที่ลืมของทิ้งไว้โรงอาหารแล้วหายเนี่ยยังมีสถิติมากกว่า
อืม
ถูกชิงทรัพย์อย่างเงี้ยครับ
โครงการระยะยาวของมหาลัยได้ประสานทางกทม.และตำรวจจะติดไฟส่องสว่างเพิ่มโดยนำเสาไฟติดอยู่ในรั้วแต่หันไฟออกไปด้านนอกและจัดชุดสายตรวจรถจักรยานยนต์คอยตรวจตราตามจุดเสี่ยงด้านนอกมหาวิทยาลัยรวมถึงจัดทำโครงการพี่ส่งน้องกลับบ้านโดยจะส่งสายตรวจติดตามนักศึกษาไปยังจุดขึ้นรถเมล์หรือรถไฟฟ้ากลับบ้านโดยให้มีการร้องขอโดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ 02 21 80,000 และมีการส่งรปภ.เฝ้าจุดที่สุ่มเสี่ยงเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักศึกษาว่าเหตุอาชญากรรมเหล่านี้จะหมดไปอย่างแน่นอนครับพงศักดิ์พุทธานนท์ถ่ายภาพวรพันธ์สุขแก้วรายงานครับ